ผ่านพิธีวาระเจ็ด ลูกอมสะกดพายแก้วมหาเศรษฐี อธิษฐานจิตปลุกเสกจากพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง พระครูวินัยทรวราศักดิ์ญาณวิชโย เจ้าคณะตำบลสันป่าม่วง เจ้าวาดวัดสันป่าม่วง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เมื่อช่วงค่ำของวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มณฑลพิธี โบสถ์วัดสันป่าม่วง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ลูกอมสะกดเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางที่นิยมใช้กันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งโดยส่วนมากมักจะใช้ในทางอานุภาพแคล้วคลาด เนื่องจากสมัยก่อนนั้นมีศึกศัตรูสู้รบกันมาก โดยอมไว้เพื่อให้แคล้วคลาดจากคมหอกคมอาวุธ หรืออุปเทศเพื่อใช้ในการกำบังตัวไม่ให้ข้าศึกศัตรู หรือใช้อุปเทศในด้านของเสน่ห์เมตตาก็ได้เช่นกัน มักจะทำเป็นขนาดเล็กๆก้อนกลมคล้ายกับลูกอม สำหรับเครื่องรางประเภทลูกอมสะกดต้องไม่พลาด ลูกอมสะกดพายแก้วมหาเศรษฐี รังสรรค์โดย Kampeenews ซึ่งเปิดตัวออกมาแล้วมีสองแบบคือหน้ากากเหล็กไหลนิลการและแบบไม่มีหน้ากาก โดยอาจารย์แขกลือเสาะนำวิชาลูกอมสะกดทัพมาใช้กับรุ่นนี้ ซึ่งลูกอมสะกดทัพพายแก้วมหาเศรษฐีใช้คู่กับพระขุนแผนพายแก้วมหาเศรษฐี นับเป็นสุดยอดมงคลบารมีจริงๆครับนะพระอาจารย์วราศักดิ์นะครับนะท่านเจ้าวาดวัดสันป่าม่วงจังหวัดพะเยานะครับครับท่านเสกให้แล้วนะครับ
ก็คุยกับท่าน
อืม
มาคอยคุยกับท่าน จะสัมภาษณ์คุยกับท่าน
อืม
เลี้ยงตั้งใจ มาไม่ต้อง
พระอาจารย์ฮะตอนนี้ วัดเรามี วัตถุมงคลอะไรออกมาบ้างอาจารย์
ตอนนี้มีมีพระยอดขุนพล
ยอดขุนพล
ยอดขุนพลของจังหวัดพะเยา
อ๋อ
ของจังหวัดพะเยา
อ๋อ
จะจะทำพิธีวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เดือนนี้แหละ
อ๋อครับนะฮะนะ